ทุกคนอยากรู้พรสวรรค์หรือว่าสิ่งที่ตัวเองถนัดจริง ๆ หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกตามคนอื่น วันนี้เราก็มีเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยประหยัดเวลาได้ ส่วนสายลดน้ำหนักเนี่ยลองมาหลายวิธีแล้วมันไม่ work เครื่องมือนี้สามารถบอกวิธีลดน้ำหนักที่มันจะเหมาะกับตัวคุณโดยเฉพาะเลย สวัสดีครับ ผม Wake Peach
ผมชาลีบู เจ้าตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์เก็บตัวอย่าง DNA ของเราเนาะจากแบรนด์ Genius มันเป็นเครื่องมือที่จะตรวจ DNA ของเราแล้วก็จะส่งไปที่ lab ที่อเมริกา เพื่อตรวจดูว่าชาลีมีพรสวรรค์ในด้านไหนบ้าง พีชมีพรสวรรค์ในด้านไหนบ้าง สามารถตรวจได้อีกด้วยว่าเราเหมาะที่จะออกกำลังกายแบบไหน ลดน้ำหนักยังไง และควรกินอะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ใน DNA ของเรา
ถ้าจะให้อธิบาย DNA แบบง่ายๆ มันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวในร่างกายของเรา ที่จะเป็นตัวกำหนดลักษณะภายนอก อย่างสีผิว รูปร่าง และยังสามารถกำหนดปัจจัยความเสี่ยงด้านสุขภาพ และลักษณะบุคลิกภาพของแต่ละคนอีกด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ภายในกล่องเราจะมีขั้นตอนการสร้าง Account เพราะว่า <laughs> ไม่รอแล้วใช่ไหม เราจะมีขั้นตอนการสร้าง Account เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่พีทกำลังใช้เนี่ยมันจะลงทะเบียนเพื่อที่จะส่งไปที่ lab มันจะมาเป็นซองอย่างนี้ ระวังอย่าให้ตกนะครับ เพราะว่าสำคัญมากก็คือห้ามโดนอะไรเลย แล้วก็ 15 ทีนะครับ 1 2 แล้วก็อีกข้าง โอเค เสร็จแล้วก็หมุนอันนี้ออกมา
แล้วก็ใส่กลับเข้าไป
แล้วก็ใส่กลับเข้าไป
แล้วก็เขย่าอีก 15 ครั้ง
เขย่า 15 ครั้ง
เบาๆ
โอเค 1 2 โอเค แล้วก็เรียบร้อยเนาะ
แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในซองของเขาได้เลย กล่องที่บรรจุมาเนี่ย มันก็คือไปรษณีย์แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
จริงดิ
อันนี้มึงไม่รู้จริงหรือว่ามึง
ไม่รู้จริงๆ <laughs> ไม่รู้จริงๆ
ก่อนที่เราจะส่งไปเนี่ย พีชกับชาลีก็อยากรู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในด้านไหนบ้าง เราก็เลยจะมาเดาดูว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยกับพรสวรรค์ที่มันอยู่ใน DNA ของเราจริงๆ มันจะตรงกันไหม พวกเราก็จะเดาพรสวรรค์ของตัวเองจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมา อย่างผมชอบเล่นกีฬา ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านนี้ ส่วนของชาลีเก่งด้านดนตรี ก็อาจจะมีพรสวรรค์ด้านนั้นเหมือนกัน แต่มันจะตรงกันไหมก็ต้องรอดู ตอนอ่านผลท้ายคลิปนึกว่าสลับ DNA กัน เฮ้ย
ว้าว
หรือว่าเราสลับกันวะ
<laughs> เออ
ส่วนผลของเราเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณ 2 อาทิตย์ถึงจะได้ผลกลับมา แล้วเขาจะส่งผลกลับมาให้ผ่านในแอปในมือถือของเรานี่เลย ก็เดี๋ยวพีชกับชาลีจะไปส่งน้ำลายของตัวเองไปที่อเมริกาก่อน น้ำลายไปก่อนพีชอีก วันนี้พวกเรา ก็จะมาดูผลของ DNA กัน มันจะเหมือนกับที่พวกเราเดากันหรือเปล่า ตื่นเต้น Talent Report เฮ้ย นี่กูไม่มีความสามารถด้านกีฬาเหรอวะเนี่ย
สวยงาม <laughs>
แต่เป็นนักกีฬานะ ติดทีมชาติด้วยนะ แต่ไม่มีความสามารถด้านกีฬา <laughs> ไม่ได้เหมือนกับที่กูคิดไว้เท่าไหร่นะ
ว้าวกูแบบมี gifted กีฬา endurance และกีฬา power
เอ้ย แต่มึงชอบดนตรีแต่มึงไม่มี
เออ
ใช่ไหม <laughs> หรือว่าเราสลับกันวะ
เฮ้ยแปลกมาก <laughs> เออ เรื่องดนตรีเนี่ยประหลาดใจมากเพราะว่าเชื่อว่าตัวเองมีพรสวรรค์ด้านดนตรีมาโดยตลอดแต่อาจจะเพราะว่าพ่อชอบฟังดนตรีแล้วทุกคนก็ชอบเล่นเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้ชาลีอ่ะแบบฟัง pitch แยก pitch ได้แล้วก็ร้องเพลงได้ก็เลยน่าสนใจที่เรา normal อ่ะในแผนผังเนี้ยวงนอกสุดมันก็คือ gifted ก็คือเรามีพรสวรรค์นั่นเองวงด้านในมาก็คือเป็น excellent ก็คือเราสามารถทำได้ดีวงด้านในสุดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแย่นะแต่มันคือปกติก็คือ normal นั่นเอง
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็สามารถแบบพัฒนาขึ้นได้ แล้วสมมุติว่าเรามี gifted อะไรสักอย่างใช่ไหม แต่เราไม่ได้ใช้งานมันหรือว่าการเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็กของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกแบบกระตุ้นให้ gifted นี้มันออกมา มันก็มีสิทธิ์ที่จะหายไปเหมือนกัน
ในแอป Genius DNA เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละด้านเนี่ยเราจะพัฒนาด้านนั้นได้อย่างไรบ้าง
Topic ต่อไปที่พวกเราจะดูกันก็คือ your DNA character หุยเขาเป็นนักรบด้วยแหละ
นักรบเหมือนกัน
สู้กันตายแน่เลย
คุณสมบัติเด่นของนักรบก็คือเราสามารถดึงเอาศักยภาพสูงสุดของเราออกมาใช้ได้ดีเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน <laughs> จากภายนอกเช่น deadline ในการส่งงานหรืออยู่ในภาวะที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้น
ถ้าเราเป็นหนี้เราจะสามารถดึงศักยภาพของเราออกมาได้ดีขึ้น
อยากขยันใช่ไหม
อยากเป็นหนี้
เป็นหนี้
เลยอาจจะจำเป็นต้องหาอะไรที่แบบฝึกฝนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อดันขีดจำกัดตัวเองขึ้นไป แล้ววันนี้มันก็จะมีประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ที่แบบตรวจให้กับลูกตั้งแต่ยังเล็ก มันก็จะสามารถช่วยให้เรารู้วิธีการเลี้ยงดูที่จะแบบพัฒนาตัวเด็กขึ้นไปได้
ยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งดีเนาะเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมให้กับลูกเนาะ
อุ้ยเขาบอกมีอาหารเพิ่มสมาธิสำหรับคนกลุ่มนี้ด้วยนะ ก็คือพวกช็อกโกแลต กาแฟ ชาเขียว ชาดำ กล้วย แล้วก็ผลไม้ที่เป็นตระกูลส้มต่างๆ คือข้อมูลมันเยอะมาก ผมแนะนำว่าเพื่อนๆลองตรวจ แล้วก็ลองมาอ่านข้อมูลในแอป Genius DNA กันได้นะครับ ต่อไปพีทกับชาลีจะดูว่าวิธีลดน้ำหนักแบบไหนเหมาะกับเราสองคนมากที่สุด
มีทั้งหมด 5 อันนะชลีจะเหมาะกับการทำ IF แล้วก็จำกัดแคลอรี่ สิ่งที่ชลีไม่ควรทำเลยก็คือกินคีโต
เอาเหรอ
ใช่
ของพีทเหมาะกับการลดพวก carb พวกแป้งข้าวขนมปังอะไรเนี้ยลักษณะการลดน้ำหนักของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันออกไปตามแบบลักษณะร่างกายของเราก็การที่เราได้ตรวจ DNA เงี้ยมันก็จะช่วยให้เรารู้อย่างตรงจุดมากขึ้นว่าเฮ้ยเราเหมาะกับการลดแบบนี้เพราะอย่างบางคนอาจจะทำคีโตมาแบบหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นผลมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังทำผิดวิธีที่มันเหมาะกับร่างกายของเราอยู่ นอกจากนี้แอป Genius DNA เนี่ยยังสามารถบอกความเสี่ยงของโรคต่างๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะโรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน เบาหวาน ความดันโลหิต หรือแม้แต่โรคมะเร็ง แต่ทั้งนี้มันก็ไม่ใช่การวินิจฉัยว่าเราจะเป็นหรือเปล่านะ แต่มันเป็นเพียงการวัดความเสี่ยงของเราเฉยๆ ซึ่งการตรวจ DNA Test ของแต่ละวัยเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อย่างถ้าเป็นวัยเด็กหรือว่าเป็นวัยรุ่น แล้วเราตรวจให้ลูกเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าลูกของเรามีพรสวรรค์ในด้านไหน เหมาะกับการทำงานยังไง หรือแม้แต่เหมาะกับการเลี้ยงดูแบบไหน เพื่อดันให้เขาเนี่ยดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้มากขึ้น ส่วนถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุมากแล้วที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยการที่เราได้รู้ข้อมูลเหล่านี้ เราก็จะได้ประโยชน์ของเรื่องการดูแลสุขภาพ อาหารที่เราควรจะกินเพิ่มเพื่อรักษาร่างกายของเรา สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีพรสวรรค์ในด้านไหนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่าทักษะในด้านต่างๆของเราสามารถพัฒนาขึ้นได้จากการฝึกฝน และสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อทักษะของเรา อย่างของพีทไม่มีพรสวรรค์ในด้านกีฬา power เลย แต่พีทใช้การฝึกฝนและคนรอบข้าง อย่างพ่อแม่แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็คอยสนับสนุนให้เราได้ฝึกฝนอย่างเต็มที่ และคอยให้กำลังใจเราเสมอ ก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการเล่นกีฬานี้ จนสามารถติดทีมชาติปีนหน้าผา ประเภทความเร็วได้ ที่มันต้องใช้ power เยอะมากๆ แต่ถ้าเราได้ฝึกฝนในด้านที่เรามีพรสวรรค์อยู่แล้ว มันก็จะช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วกว่า คนที่ไม่มีพรสวรรค์ในด้านนั้นเฉยๆ เพื่อนๆที่ดูอยู่อยากจะรู้ว่าพรสวรรค์ตัวเองเป็นยังไงมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่ในตัวเอง สามารถกดดูใน description ได้เลย พวกเราจะแปะลิงก์ไว้ให้
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราลองตรวจอะไรกับร่างกายของเราอีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม
แล้วเจอในคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ วันนี้พวกเราก็จะมาดูผลของ DNA กัน
นี่เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว <laughs> คุณไม่มีสมาธิเลยชาลี
ใช่เหรอวะ